โอ้โหกระโดดเลยครับ โอ้โหแต่ปลาไม่ดีครับ อยู่ปะ สวัสดีครับผมมื้อนี้กับบรรยากาศงามๆยามเช้าคือเก่าครับมาพบกับคนเบิ่ดเวียกครับคนเบิ่ดเวียกมาหาตีปลาอยู่หนองหมู่บ้านครับพอดีมีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแนะนำมาเลยครับก็เลยมาเบิ่งหนองนี้จะเป็นหนองเก่าหนองแก่เนาะก็หาอยู่หากินได้สุผู้สุคนเด้อครับแต่ว่าผมเบิ่งแล้วครับมีด่างมีจันครับมีหลายอย่างอยู่มีด่างมีจันมีเบ็ดปักครับ แล้วก็บ่รู้ครับ ว่าสิพ้อโตบ่เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันครับผมก็ใส่เป็นกบไม้เด้อครับ มื้อนี้ ใส่เป็นกบไม้ถ้าบ่ได้ผลก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกบยางครับ ลองเบิ่งก่อน ว่ามันจะกัดบ่ มันเป็น ปลาผักบุ้งครับ ปลาผักบุ้งแล้วก็ จะมีแหนครับ เข้ามา เงียบครับ อุ้ยอยู่บ่ โอ้บ่อยู่ครับ เอ้าอยู่เสยครับ โอ้โห อยู่เสยครับ วัดทะลุแก้มเลย โอ้ผมนึกว่าตัวใหญ่ครับ ตัวน้อยครับ กัดเสยครับอยู่เสยทะลุแก้มเลย ครับ แต้มแรกของมือ กันน้อยโพดครับอ่ะบ่เป็นหยังครับ นึกว่ามันบ่อยู่ คอหน่อยครับ น้องหมู่บ้าน วัดทะลุแก้มเลยปล่อยไปกะ กินข้าวกินน้ำบ่ได้นะครับผม เบิ่งแก้มโอ้ดู มีตัวใหญ่ๆอยู่ครับมีตัวใหญ่อยู่ ไปแถวๆนี้แหละครับ ก่อน โอ้มีไส้ใหญ่อยู่ครับ แต้มแรกของมือมาแล้วครับ แต่ว่าน้อยโพดครับแต้มแรกก็ได้ ปลาค่อน้อยหลายครับนี่ สงสัยตัวใหญ่มัน ติดจันเขาเจ้าหมดแล้วครับ
สงสัยตัวใหญ่ติดกันหมดแล้วบ่ ติดกันติดตามเขาเจ้าหมดแล้ว โอ้ยเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเห็นตัวอาจจะปีนผมหรือเปล่าเมื่อกี้ แต้มแรกมาไว้ครับแต้มแรกมาไว้แต่ตัวน้อยครับน้อยโพดครับ โอ้ย ปลายังไม่รู้ครับเมื่อกี้แต่มันเต็มครับ น่าจะเป็นปลานิลนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลายังครับปลานิลหรือเปล่า จะเป็นปลาข้อเนี่ย ครับครับ ปลาข้อน้อยครับ เป็นปลาข้อน้อยครับ
เอามาต่อกันครับเราจะเปลี่ยนเป็น ใส่เหยื่อนอนยางเบิ่งเด้อครับ เพราะว่า มันก็กัดอยู่ครับแต่ว่ามันกัดระแวง นี่ผมก็ถ่วงลูกปืนเข้าไปละ อยากกัดระแวงครับอาจจะ มีคนมาตีอยู่ครับ เปลี่ยนใส่นอนยางเลยครับ มันอาจจะได้ผลกว่า เบิ่งกันครับ สิกัดนอนยางบ่ นอนยางน่าจะชัวร์กว่าครับ เวลาปลากัดเอา แต่ว่ามันสิตีนำหมู่นั้นบ่ได้ครับ ตีได้แต่แถวนี้ละ เขียดยังมาฮ้องอยู่นี่ โอ้ กินเขียดติ เจอเหยื่อสดบ่ โอ้โห กระโดดเลยครับ โอ้โห เอาอีหลีครับ โอ้ หนอนยาง กระโดดลอยเลยครับ โอ้ ใส่ยังไงครับ โอ้ย เอาอีหลีครับ กระโดดลอยเลยครับ สำเร็จแล้ว เจอหนอนยางครับ เข้าข้างปาก กับคนเบิ่ดเวียก ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ ตัวนี้ น่าจะบ่ถึงโลแล้วครับ ก็จะประมาณ 7-8 ขีดนี่นะผมว่า แต้มที่สองครับ ของคนเบิ่ดเวียกกับหนอนยางครับ อุ้ย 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 โอ้โห เอาอีหลีครับ หนอนยาง ได้ผลครับ กบตีบักหลายบาท บ่เอาครับ หนอนยางเข้าข้างปาก เรียบร้อยเลยครับ หนอนยางเข้าข้างปากครับ แต้มที่สอง ได้ผลอีหลีครับ หนอนยาง ทำงานแล้วครับ มาครับ ลุยกันต่อครับ แต้มที่สองคนเบิ่ดเวียกมาแล้วครับ หนอนยางเฮ็ดงานแล้วครับมื้อนี้ ลุยต่อครับ ลุยต่อ อาจจะมีแต้มสามครับ แต้มสามไม่ดีครับ แม่นบ่ แม่นดีๆครับโอ้ยปลาคอหน่อยครับมีแต่รุ่นใส่นี่เลย เมื่อเช้าตัวแรกนี่ครับ ก็ได้รุ่นนี้ครับ แต้มที่3เฮ็ดงานครับนอนยางนี่ เก็บอย่างเดียวครับมันไม้มาส่วน ปากกระสีกแล้วเอาไว้กะ คือเก่าครับ โอ้นอนยางเฮ็ดงานดีครับมื้อนี้ ได้ผลครับได้ผล3แต้มแล้วเปะแบบเดียวครับ ยังหมดสมงอยู่ หางขาดหมดแล้ว แต่ก็ยังได้ผลอยู่ครับ โอ้โห ปลาคอน้อยหลายครับสานี่ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนตัวนอนยางก่อนนะครับ ตัวนี้หางมันขาดละ มันถึกปลาคอ ใหญ่ตัวนั้นกัดหางขาดละ แต่ก็ พอยังใส่ได้อยู่ เอาไว้ใส่ยามจำเป็นดีกว่า บ่มีหนอนใส่แล้วมันสิ โอ้แสดงว่าน้องนี้ ปลาไหลอยู่ครับ ลุยต่อครับ ตามหาแต้มที่4ครับ มาสรุปแต้มกันครับ <laughs> มื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคครับนอนอย่างเฮ็ดงานครับมื้อนี้ ก็ได้ นี่ครับใส่ใหญ่ๆตัวหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะ ใหญ่ครับก็ใส่กำลังงามครับประมาณ จะ7-8ขีดครับ 7-8ขีดแล้วก็ คอหน่อยอีก2ตัวครับ นี่ครับ คอหน่อย2ตัวผมว่าสิปล่อยอยู่ ปล่อยเขากะ มาเอาเก่าครับคนเบิ่ดเวียกกะขอจบคลิปเท่านี้เด้อครับมื้อนี้กะขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนเบิ่ดเวียกเนี่ยนะครับผมขอบคุณครับ